เหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรีจัดประชุมคณะกรรมการและคณะที่ปรึกษาเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรี เพื่อติดตามผลการดำเนินงานและขับเคลื่อนโครงการต่างๆ ในการดูแลและบรรเทาความเดือดร้อนให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ค่ะ นายอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ประธานที่ปรึกษาคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรี เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัด และที่ปรึกษาเหล่ากาชาดจังหวัดครั้งที่ 3 ที่ห้องประชุมทานตะวันชั้น 5 ศาลากลางจังหวัด โดยที่ประชุมได้รับทราบผลการดำเนินงานของเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรี ประจำเดือนมกราคมถึงเดือนพฤษภาคม และการตรวจสอบรายงานการเงิน งบแสดงสถานะการเงิน รวมถึงการสรุปค่าใช้จ่ายในการจัดกิจกรรมหารายได้ ประจำปี 2568 พร้อมทั้งหารือการเตรียมความพร้อม การเข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดภาค 2 ที่กำหนดจัดขึ้น ณ จังหวัดนครนายก ในวันที่ 24 มิถุนายน ปี 2568 และการประชุมหารือเตรียมความพร้อม การจัดโครงการรถคลินิกจักษุศัลยกรรมเคลื่อนที่ สภากาชาดไทย ในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ของเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรี ในวันที่ 9 ถึง 13 มิถุนายนนี้ ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลซับจำปา อำเภอท่าหลวงจังหวัดลพบุรี นอกจากนี้ยังได้ร่วมกันพิจารณาการจัดทำงบประมาณประจำปี 2569 และการขออนุญาตใช้และจำหน่ายของบริจาคที่ได้รับจากวันรวมน้ำใจ และของรางวัลคงเหลือจากการออกสลากกาชาดการกุศลปี 2568 ด้วยค่ะ